โอเค เดี๋ยวครูจะอัด ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อสำหรับคนที่อาจจะวันนี้ติดงานนะครับเดี๋ยวครูจะได้อธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้เราพูดกับพวกเราไปแล้วครั้งนี้อาจจะพูดเร็วขึ้นนะครับสิ่งที่ครูต้องการจากพวกเราก็คือนะครับครูต้องการให้เราทุกคนนะครับทำสาแหรกครอบครัวโดยการวาดลงไปในกระดาษนะครับรูปร่างไม่เกี่ยงนะครับเรื่องรูปร่างไม่มีปัญหานะครับจะเป็นวงกลมที่ไม่สมบูรณ์บ้างนิดๆหน่อยๆถือว่าเข้าใจได้นะครับตามอุปกรณ์ที่เรามีนะครับข้อสำคัญก็คือนะครับส่วนไหนนะครับที่เป็นตัวเรานะครับส่วนไหนที่เป็นตัวเรานะครับ ต้องเป็นช่องสี่เหลี่ยม นะครับส่วนไหนที่เป็นตัวเรานะครับให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ สาแหรกครอบครัวท่านไหนนะครับที่นะครับท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับเสียชีวิตไปแล้วนะครับหลักการตรงกันก็คือกากบาท ขอโทษครับ กากบาทไปในช่องวงกลมเลยนะครับแบบนี้ ท่านไหนนะครับที่เรารู้อายุของท่านนะครับใส่อายุลงไป ในวงกลมแต่ละช่องนะครับในวงกลมแต่ละช่องนะครับ วงกลมเหล่านั้นท่านเป็นใครในชีวิตของเรานะครับใส่คำแทนตัวลงไปด้วย เข้าใจความหมายครูนะครับในวงกลมแต่ละช่องนะครับเขาเป็นใครในชีวิตของเราใส่คำแทนตัวลงไปด้วยนะครับให้ยึดตามที่เราเรียกอยู่ปัจจุบัน นะครับให้ยึดตามที่เราเรียกอยู่ปัจจุบันนะครับครูได้อธิบายเมื่อครู่หนึ่งนี้ว่านะครับอย่างของครูเองเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าแปลกก็คือนะครับลูกของลุงเนี่ยนะครับ โอเคเป็นลูกพี่ลูกน้องของครูนะครับแต่นะครับ4คนนี้ครับครูกลับถูกสั่งให้เรียกว่าหลาน อย่างเงี้ยเป็นต้นก็ไม่เป็นไรนะครับให้ใส่ไปตามจริงเลยนะครับไม่ต้องมีอะไรกังวลว่าเอ๊ะอาจารย์ครับเดี๋ยวผมต้องใส่ตามลำดับญาติหรือเปล่าไม่ต้องใส่ตามจริงที่เราเรียกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราทำเป็นสายครอบครัวไล่ลงมานะครับจุดเริ่มต้นให้เริ่มจากปู่ย่าเสมอนะครับ จุดเริ่มต้นให้เริ่มจากคุณปู่คุณย่าพอนะครับไม่ต้องไปถึงท่านทวดนะครับไม่ต้องนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีสายสกุลเยอะก็ตามก็ไม่ต้องลากท่านมาเกี่ยวแล้วนะครับ ก็เริ่มจากคุณปู่คุณย่าพอนะครับถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่กรุณาใส่อายุให้ครูด้วยนะครับหากท่านเสียชีวิตแล้วคือกากบาทจบเลย นะครับกากบาทจบเลยนะครับ ลากมานะครับในกรณีของครูนะครับนี่คือคุณพ่อนะครับคุณพ่อครูเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ วงไว้นะครับกากบาทไว้หลังจากนั้นนะครับเรามาดูสายต่อนะครับสายของครูต่อมาก็คือนะครับ คุณตาคุณยายนะครับคุณตาคุณยายเสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่นะครับโอเคเรากากบาทไว้ นะครับ หลังจากนั้นลากสายมานะครับ มาเป็นคุณแม่ครู นะครับ อย่างที่บอกว่านะครับหลักการในการเรียนก็คือนะครับลูกคนโตอยู่ซ้ายเสมอนะครับแม่ครูนะครับเป็นลูกคนที่2นะครับใส่อายุเข้าไปเรียบร้อยแม่ครูมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็ยังอยากให้อยู่นานๆด้วยเรื่องของเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่ไป นะครับลากสายเชื่อมโยงต่อมานะครับพ่อกับแม่เจอกันนะครับพ่อกับแม่เจอกันนะครับพ่อกับแม่มีลูก2คนนะครับมีลูก2คนเป็นครูนะครับคนโตอายุ35ปีนะครับน้องชายอายุ29ปีเห็นไหมครูเขียนคำว่าน้องชาย นะครับคราวนี้ก็คือนะครับ ญาติท่านอื่นๆนะครับที่อยู่ในครอบครัวของเรานะครับญาติท่านอื่นๆนะครับที่อยู่ในครอบครัวของเราเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับญาติท่านอื่นที่อยู่ในครอบครัวของเราเอง ก็สามารถแยกได้เท่าที่เราสามารถแยกได้นะครับอันนี้แค่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ แยกได้แค่ไหนก็แยกไปแค่นั้นนะครับอย่างกรณีครูแยกให้ละ นะครับอย่างเช่นโอเคนะครับ คุณลุงนะครับ ขออนุญาตเรียกชื่อนะครับลุงชัยขออภัยนะครับผมลุงชัยเนี่ยลูก3คนนะครับแต่3คนครูรู้แค่นี้เลยนะฮะ นะครับครูไม่รู้จะเรียกพวกเขาว่าอะไรด้วยไม่รู้จริงๆครับนี่ไม่รู้จริงๆจะเรียกว่าพี่ หรือคนอื่นจะสั่งครูอีกเรื่องอื่นครูก็ข้ามไปเลยเว้นว่างนะครับแต่ครูรู้สายนี้ฮะโอเคสายนี้ปุ๊บนะครับ35 27ถูกเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องครูโอเคคนนี้ถ้าไม่มีลูกแล้วไป อาท่านนี้มีลูก2คนนะครับ17กับ15โดนเรียกว่าหลานครูใส่ไว้แล้วอาท่านนี้ท่านอานะครับมีลูก2คน16กับ2ครูใส่ไว้นะครับคุณลุงนะครับสายคนจีนหน่อยครูเรียกอาแปะมีลูก2คนนะครับ37กับ34ปุ๊บลูกพี่ลูกน้องจบแล้วพอ คุณต้องการแค่นี้ก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ส่วนเส้นตรงนี้อย่าพึ่งนะครับอย่าเพิ่งเล่นนะฮะอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเริ่มทำเดี๋ยวมีทำแน่นอนครั้งหน้านะครับแต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อน โอเคนะครับวันนี้เอาในส่วนของตรงนี้แค่นี้ก่อน